สวัสดีครับ ผมเวลมา เจอกันอีกแล้วแน่ตกใจอะดิ คลิปเพิ่งลงไปคลิปใหม่มาแล้วมาแบบไม่ทันตั้งตัว วันนี้ผมมาในหัวข้อสบายๆ อย่าง 2025 อีกปีที่น่าจับตามองของ Dead by Daylight อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณดอย 3607 นะครับ ที่แนะนำให้ผมลองทำ จริงๆ แล้วอ่ะผมไม่ค่อยสนใจจะทำคลิปเกี่ยวกับ leak หรือว่า rumor สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในต่างประเทศมีคนทำเยอะแล้วครับ แล้วก็ข้อมูลหลายๆ อย่างเนี่ยมันกรองยากครับว่ามันจริงแค่ไหน แต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นความเป็นไปได้ครับที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นเนี่ยก่อนเริ่มคลิปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นข่าวลือทั้งหมดนะครับ จงฟังหูไว้หู แล้วก็รับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มจาก roadmap ที่ปล่อยมาในปี 2025 ที่ทาง Official ปล่อยออกมานะครับ เริ่มจากเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ Five Nights at Freddy's เนี่ยได้เข้าสู่โลกของ Dead by Daylight แล้ว แล้วถามว่ามันจบแค่นั้นหรือเปล่า คำตอบคือไม่ครับ แฟนๆ ของ Five Nights at Freddy's นะครับได้ไปถามผู้พัฒนาถึงอนาคตของ Five Nights at Freddy's ในอนาคตว่ามันจะจบแค่นี้หรือเปล่า ซึ่งบางคำถามเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ dev ตอบเนี่ยมันน่าสนใจทีเดียวครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยผมอาจจะอ้างอิงจากเว็บไซต์ leakdeadbydaylight.com นะครับ ดังนั้นฟังหูไว้หูนะครับผมมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ และเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ข้อแรกครับ มีคนไปถาม dev ว่า skin ในคอลเลกชันโลกไม้ศักดิ์สิทธิ์ของ Springtrap เนี่ยมันจะมาทันปีนี้หรือเปล่า ซึ่ง dev บอกว่ามีความเป็นไปได้ครับที่มันจะมาทันปีนี้ อันนี้ก็ต้องรอดูเดือนตุลาคมปีนี้นะครับว่า skin ในคอลเลกชันโลกไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของเจ้า Springtrap เนี่ยมันจะมาจริงหรือเปล่า ข้อ 2 ครับ มีคนไปถาม dev ว่า พอจะเป็นไปได้ไหมที่จะมี skin ของผู้รอดชีวิตถูกเพิ่มเข้ามาในเกม ผมไม่ใช่แฟนเกม Five Nights at Freddy's นะครับ ดังนั้นผมไม่รู้ว่าถ้าจะมี Survivor เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นใคร ซึ่งอันเนี้ย dev บอกว่าเป็นไปได้ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่จะเอาเข้ามาเนี่ยเป็น skin นะครับ ไม่ใช่ตัวละครใหม่ เป็น skin ที่ไปสวมให้ตัวละคร original ครับ เช่นแกลลจาก The Witcher ที่ไปสวมให้วิกตอริโอครับสำหรับแฟนๆ Five Nights at Freddy's นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าถ้ามี skin ของ Survivor เข้ามาจริงๆเนี่ย คุณอยากให้เขาเป็นใครครับ แล้วอยากให้ไปสวมให้กับใคร ข้อ 3 ครับ มีคนไปถาม dev ว่าพอจะเป็นไปได้ไหมที่ Five Nights at Freddy's เนี่ยมันจะมี Chapter 2 ใน Dead by Daylight ซึ่ง dev บอกว่าเป็นไปได้ครับ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้สำหรับใครที่งงกับคำว่า Chapter 2 นะครับ ให้นึกถึง Resident Evil อะครับ Chapter 1 ก็คือ Nemesis Leon Jill ส่วน Chapter 2 ก็คือ Ada Rebecca และก็ Wesker ครับ นั่นแหละครับ หมายความว่าในอนาคตเนี่ย Five Nights at Freddy's อาจจะมี Chapter 2 เข้ามาในเกมก็ได้ครับ ถ้ามีจริงๆเนี่ย คุณอยากให้ใครเข้ามาเป็น Killer หรือ Survivor แล้วคุณอยากให้เขาเนี่ยมี perk หรือว่ามีพลังยังไง ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ อย่าคาดหวังครับ ข้อ 4 ครับ แล้วก็เป็นข้อสุดท้ายในโหมดของ Five Nights at Freddy's ด้วย มีคนไปถาม dev ว่าเป็นไปได้ไหมที่ Springtrap เนี่ยจะเข้ามาในโหมด 8v2 ในรอบต่อไปเลย dev บอกว่าเขาอยากให้มันเกิดขึ้นมากๆครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องหารือกับสกอตคอร์ตันก่อน ดังนั้นคำตอบก็คือเป็นไปได้ครับ เราจะข้ามมาที่เดือนกรกฎาคมนะครับผมเดือนกรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้แหละครับซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้จะมี DLC ใหม่เข้ามาครับเป็น DLC ขั้นกลางหรือที่เราเรียกกันว่า Mid Chapter ครับซึ่งตาม Roadmap เนี่ยได้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่า Mid Chapter ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นผู้รอดชีวิต2คนครับแล้วก็เป็นตัวลิขสิทธิ์ด้วยซึ่ง dev เนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าเขาได้ทิ้งคำใบ้เอาไว้ใน Roadmap เรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็คือภาพนี้เลยว่าตัวละครลิขสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นใคร ซึ่งก็มีคนเอาภาพนี้ไปแกะเรียบร้อยแล้วนะครับโดยหลังจากที่แกะจากภาพแล้วเนี่ยเราจะพบว่าจะมีตัวอักษรที่มันจางกว่าตัวอื่นๆครับและเมื่อนำตัวอักษรเหล่านี้เนี่ยมาเรียงต่อกันเนี่ยเราจะได้ THEONESWHOLIVE หรือ The One Who Live ครับซึ่งมันไปตรงกับซีรีส์เรื่อง The Walking Dead The One Who Live ซึ่งใน Walking Dead นะครับผมต้องออกตัวกันว่าผมดู The Walking Dead จบทั้ง 11 ซีซั่นนะครับผมภาคหลักแล้วก็ดูภาค The One Who Live เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งมันน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าตัวละครเอกในซีรีส์ spin-off ภาคนี้เนี่ยคือลิกกับมิโชนครับสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่คนรักมากๆใน Walking Dead เลยนะครับซึ่งถ้า2ตัวนี้เข้ามาใน Dead by Daylight จริงๆเนี่ยก็น่าสนใจนะ แต่ก็ต้องพูดตรงๆครับว่าผมก็แอบกังวลเล็กน้อยครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูซีรีส์ The Walking Dead นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าจุดเด่นของลิกกับมิโชนเนี่ยคืออะไรคือลิกกับมิโชนนะครับเขาจะมีอาวุธคู่กายครับที่เขาใช้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆจนถึงซีซั่นปัจจุบันเลยลิกเนี่ยจะมาพร้อมกับปืนลูกโม่คู่ใจครับผมก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ Dead by Daylight เนี่ยกำลังจะมี perk ใหม่หรือไอเทมใหม่ที่เกี่ยวข้องกับปืนคล้ายๆในไอเดนนะครับไอเดนมันจะมี sur ตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงครับที่เขาสามารถใช้ปืนยิง killer ได้1ครั้งครับซึ่งถ้า Dead by Daylight มันมีปืนเข้ามาจริงๆเนี่ยหรือเป็นไอเทมก็ตามเนี่ยในแง่นึงเนี่ยผมก็ดีใจนะที่อย่างน้อยเขากล้าหลุดออกจากกรอบและเริ่มมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในเกมแล้วแต่ในอีกแง่นึงก็คือถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆอ่ะผมน่าจะเลิกเล่น killer เลยครับ <laughs> ส่วนมิโชนนะครับมิโชนเนี่ยเขามีดาบคาตานะคู่ใจครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยเขาจะเอามาใช้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าในเกมอ่ะมันดันเพิ่มดาบคาตานะหรือว่าเพิ่มปืนเข้ามาจริงๆอ่ะในแง่ดีอย่างที่ผมบอกครับว่าเฮ้ยเกมมันมีความหลากหลายขึ้นแล้วเว้ยแต่ในแง่เสียคือไอ้เหี้ย ผมคงเลิกเล่น killer ครับพูดจริงๆ โอเคครับต่อไปเราจะข้ามมาในเดือนกันยายนเลยนะครับผมตาม roadmap เนี่ยเขาได้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยจะมี killer มาใหม่1คนแล้วก็ sur ใหม่1คนครับแล้วก็เป็นตัว original ด้วยความน่าสนใจก็คือมีข่าวลือออกมาแล้วครับว่าตัวละคร original ที่จะมาในเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือครับ ซึ่งก็มีข่าวลือออกมาคร่าวๆแล้วนะครับว่า killer ใหม่เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากโจโลกุโมะครับหรือว่าปีศาจสาวแมงมุมจากฝั่งญี่ปุ่นถามว่าน่าสนใจไหมส่วนตัวผมก็ไม่แย่นะครับเพราะว่า Entity ในเนื้อเรื่อง Dead by Daylight เนี่ยก็มีรูปร่างคล้ายแมงมุมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าจะมี killer ที่มีความเป็นแมงมุมเข้ามาผมคิดว่าก็น่าสนใจนะมันน่าสนใจในแง่ที่ว่าเฮ้ยมันจะมีเนื้อเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Entity หรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ส่วนตัวนะครับผมเริ่มเอียนญี่ปุ่นแล้วอะผมอยากให้มีประเทศอื่นเข้ามาบ้างแต่เอาเป็นว่าหลักๆผมก็สนใจครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะข้ามมาในเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับผม ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนตาม roadmap เนี่ยได้เปิดเผยออกมาแล้วครับว่าจะเป็นตัวลิขสิทธิ์ครับ ประกอบด้วย Killer 1คนแล้วก็ Survivor 2คนครับ ซึ่งพูดตรงๆครับว่าคาดเดายากมากครับว่าเป็นใคร เพราะว่ามันมี sur 2คนนี่แหละ แต่ถามว่ามันมีตัวเต็งที่คนเขาเดากันไหม มีครับ แล้วก็มีเยอะด้วย สำหรับตัวเต็งตัวแรกที่คนเขาเดาๆกันนะครับ นั่นก็คือ Jurassic World ครับ ถ้าคุณฟังแล้วแบบ what อย่าเพิ่งตกใจครับ สำหรับ sur เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครจะเข้ามา เพราะว่าผมไม่ได้เป็นแฟนหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ว่า Killer เนี่ยเขาเดากันว่าจะเป็น Indoraptor ครับ จากภาค Fallen Kingdom หรือว่าภาคที่ภูเขาไฟระเบิดนั่นแหละครับ สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ BHVR เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตเกมมือถือชื่อ Jurassic World Primal Ops นะครับ ปัจจุบันน่าจะปิดไปแล้วแหละ อันนี้มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงครับที่ BHVR เนี่ยเขาเคยร่วมงานกับ Jurassic World มาแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะที่มันจะเข้ามา ถ้าคุณสงสัยว่า เฮ้ย ไดโนเสาร์เนี่ยนะจะมาอยู่ใน Dead by Daylight ไดโนเสาร์ที่วิ่งเร็วจะมาเดิน 4.6 ก็อุ้ม sur ไปแขวนเนี่ยนะ ตลกเปล่า แต่คุณอาจจะลืมไปว่า เราก็เคยมีเอเลี่ยนมาแล้วนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนภาพยนตร์เอเลี่ยนนะเว้ย แล้วก็ไอเอเลี่ยนหรือ Xenomorph เนี่ย ถ้าตามภาพยนตร์นะครับ มันวิ่งเร็วมากๆเว้ย คือถ้าโดนมันไล่อะไม่มีทางหนีทันแน่ๆ แต่ทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า Xenomorph ใน Dead by Daylight อ่ะมันเดิน 4.6 เว้ย แล้วก็เวลามันอุ้ม sur เนี่ยมันเดิน 2 ขาแล้วก็ถือ sur ด้วยมือเดียวไปแขวน แล้วไอ Indoraptor เนี่ยรูปร่างมันก็คล้ายๆ Xenomorph ครับ ดังนั้นอ่ะพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นไปได้ครับที่ Indoraptor จะเข้ามา แล้วมันก็น่าจะเดิน 4.6 นั่นแหละ แล้วก็มันน่าจะเดิน 2 ขา ถือ sur ด้วยมือเดียวแล้วเอาไปแขวนครับ ดังนั้นอ่ะพูดตรงๆเลยว่า <laughs> มันเป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าตามภาพยนตร์นะครับ Indoraptor เนี่ยมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดาเว้ย มันเป็น raptor ที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมให้ฉลาดขึ้นครับ ดังนั้นอ่ะถ้าถามว่า Jurassic World เนี่ยมันจะเข้ามาใน Dead by Daylight ได้ไหมและเป็นไปได้ไหมเนี่ยพูดตรงๆว่าเป็นไปได้ครับ ในเมื่อ dev เนี่ยเขาสามารถทำให้ Xenomorph เดิน 4.6 ได้แล้วอ่ะทำไมเขาจะทำให้ raptor เดิน 4.6 ไม่ได้ล่ะครับ แล้วความน่าสนใจอ่ะมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคนที่ปล่อยข่าวลือเรื่อง Jurassic World เนี่ยเขาคือผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่า Ruthless ครับ ถ้าคุณไม่รู้จัก Ruthless เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นใคร Ruthless เนี่ยเขาเคยออกมาทวิตคำใบ้ในทวิตเตอร์ส่วนตัวครับเมื่อปี 2025 เดือนมกราที่ผ่านมา ว่าตัวละคร DLC อนิเมะที่จะเข้ามา Dead by Daylight เนี่ยเป็นใครครับ ซึ่งเขาแปะภาพนี้ครับ และเมื่อซูมภาพเข้าไปอ่ะคุณจะพบกับคาเนกิอยู่กลางภาพเว้ย และประเด็นคือแม่งเสือกถูกไง คือเขาโพสต์เดือนมกราปี 2025 นะครับ แล้วคาเนกิก็มาปี 2025 จริง ๆ แล้วการที่ Ruthless เนี่ยออกมาเปิดเผยว่า Jurassic World จะเข้ามาเนี่ย มันเลยมีน้ำหนักครับ เพราะว่าเขาเคยทายถูกมาแล้วครั้งหนึ่ง ตัวเต็งตัวที่ 2 ครับก็คือ The Conjuring ครับผม เพราะว่าภาพยนตร์ The Conjuring ภาคสุดท้ายเนี่ยจะเข้าในเดือนกันยายนปีนี้นะครับ ซึ่งน่าสนใจนะถ้ามันเข้ามา เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงกระแสภาพยนตร์เพิ่งเข้า แล้วก็เป็น DLC มาในเกมเลย ซึ่งถ้าเป็น The Conjuring เนี่ยก็จะมีน้ำหนักในส่วนตรงที่มันมี Survivor 2 คนที่ชัดเจนครับ ก็คือมีลอเรนกับเอ็ดที่เป็นตัวเอกของ The Conjuring ส่วน Killer เนี่ยอาจจะเป็น The Nun หรือใครก็ได้ อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ ส่วนตัวเต็งตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ Predator ครับ เพราะว่าภาพยนตร์ Predator ภาคใหม่เนี่ยจะเข้าฉายในวันที่ 6 พฤศจิกายนปีนี้ครับ ซึ่งก็น่าสนใจเลยนะ เพราะว่า Predator เนี่ยมันเข้าฉายปีนี้แล้วก็เข้าฉายเดือนพฤศจิกายนด้วย แล้ว DLC ใหม่ก็มาพฤศจิกายนเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ Predator ก็มีความเป็นไปได้ครับ แต่ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้า Predator เข้ามาเนี่ย Sur จะเป็นใคร เพราะว่า Sur ใน Predator มันน่าสนใจหลายคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามี skin Xenomorph ครับที่เป็น skin ติดตะข่ายอ่ะ ซึ่ง skin เนี้ยมันมาจากภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนปะทะ Predator ภาคแรกเว้ย ซึ่งก็เป็นไปได้นะเว้ยถ้า Predator จะเข้ามา งั้นก็ทุกคนช่วยบอกผมหน่อยครับว่าตัวลิขสิทธิ์ที่จะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่จะเป็น killer 1ตัวแล้วก็ sur 2คนเนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณอยากให้ใครเข้ามาครับ โอเคครับมาถึงข่าวลืออันต่อไป ซึ่งข่าวลืออันต่อไปเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ roadmap แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีข่าวลือออกมาว่า BHVR เนี่ยเขากำลังซุ่มทำ Resident Evil Chapter 3 อยู่ครับ ซึ่งตอนผมอ่านข่าวเนี่ยผมก็ what the fuck เหมือนกันนะว่าแบบเชี่ยมึงซื้อลิขสิทธิ์ทีเดียวมึงเอาคุ้มเลยนะ Resident Evil เนี่ย โดยข่าวลือเนี่ยเขาบอกว่าในปี 2026อะครับ Resident Evil เนี่ยจะครบรอบ 30 ปี ซึ่ง BHVR เนี่ยก็เตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้แล้วว่าจะมี Resident Evil Chapter 3 เข้ามาใน Dead by Daylight ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมบอกตรงๆว่าผมไม่ใช่แฟน Resident Evil ครับ ดังนั้นเนี่ยผมถามทุกคนหน่อยว่า ถ้าสมมุติว่า Resident Evil มันจะมี Chapter 3 ในโลกของ Dead by Daylight จริงๆเนี่ย คุณอยากให้ Killer เป็นใครแล้วก็อยากให้ Sur เป็นใครครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นของแถมนะครับผม เมื่อประมาณ 20 วันที่แล้วเนี่ย ใน Reddit ของ Dead by Daylight อ่ะมีประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้นเว้ย เมื่อมีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งอะครับเขาออกมาโพสต์วิดีโอพร้อมกับไอเดียว่า จะเป็นยังไงถ้าเรามี killer ที่อยู่ในน้ำใน Dead by Daylight เช่น ภาพยนตร์เรื่องจอครับ ซึ่งไอเดียเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าไอเดียที่อยากจะเอาจอหรือไอฉลามเนี่ยเข้ามาใน Dead by Daylight เนี่ยมันมีมานานแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นข้อถกเถียงไว้ว่ามันจะยากไปไหมถ้าเอาจอเข้ามา เพราะว่าต้องเปลี่ยน gameplay หรือเปล่า ต้องสร้าง map ที่มันน้ำท่วมหรือเปล่า จนผู้ใช้ Reddit คนนี้ครับเขาได้โพสต์วิดีโอไว้พร้อมกับไอเดียว่า ไม่จำเป็นต้องให้มีน้ำทั้ง map ก็ได้ gameplay ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เราแค่ทำให้มีน้ำล้อมรอบตัวเจ้าฉลามก็พอแล้ว ขณะที่มันเคลื่อนที่ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าวิดีโอที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียว มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวครับ คือภาพยนตร์เรื่อง Tremors ครับ หรือว่าชื่อไทยว่าทูตนรกล้านปี ซึ่งสัตว์ประหลาดในเรื่องเนี่ยมันเป็นหนอนยักษ์ดำดินเว้ย พูดตรงๆนะว่าผมสนใจมากๆเลยนะ ถ้าสมมติว่า Dead by Daylight อ่ะมันสามารถเอาตัวละครว่ายน้ำอ่ะเข้ามาในเกมได้จริงๆอ่ะ ดังนั้นอ่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วอ่ะตัวละครที่ดำดินก็เป็นไปได้เว้ย หรือแม้กระทั่งตัวละครที่บินบนฟ้าก็น่าสนใจนะ แต่เอาเป็นว่ามันยังไม่เกิดขึ้นครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียว ไหนๆก็พูดถึงข่าวดีไปแล้วมาพูดถึงข่าวไม่ดีกันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นแถมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาหลักนั่นก็คือตัวละคร The Champion จากเกม The Casting of Frank Stone เนี่ยจะไม่ใช่ killer ใหม่ครับ แต่จะมาเป็น skin ครับ ผมเดาว่าน่าจะมาเป็น skin ให้ Trapper นะครับ ซึ่งผมเสียดายมากๆเลยเว้ย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Dead by Daylight ครับ แต่มันจะมาเป็นแค่ skin น่าเสียดายจริงๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Content ข่าวลือ สุดท้ายนี้เนี่ยผมอยากจะฝากถึงทุกคนที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนเว้ยในทุกๆหัวข้อเลยนะว่าคุณคิดเห็นกันยังไง ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับถือว่ามาแชร์กันเอาสนุกนะอย่าคิดมากก็หากชอบก็ฝากไลค์แชร์หรือ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับขอบคุณครับ